กุ้งกิ้งไปโรงเรียนเรื่องมนุษย์ทีทองก่อยภาพชาตรีสีพลแพ้วเอกเอกเอกไก่โกงข้อขันดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้ากุ้งกิ้งง่วงเงียตื่นนอนเอาหน้าสุกมอนขอนอนต่ออีกหน่อยหนะ้า แม่ปลุกลูกเถิดกุ้งกิง๋งขี้เศซาจริงๆเลยนะลูกจ๋ารีบตื่นล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ว่าสำคัญจำได้ไหมจ๊ะกุ้งกิ๋งตื่นขึ้นทันใดพลันนึกขึ้นได้วันเปิดเทอมนี่นาะรีบล้างหน้าแปรงฟันเร็วไวใส่ชุดนักเรียนใหม่เอาแป้งทานหน้า เสียงตแตรลดดังรีบวิ่งน้าตังไปก่อนนะแม่จ๋าตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่กุ้งกิ๋งดีใจยิ้มแป้นเริงร่ากุ้งกิ๋งเดินเข้าประตูสวัสดีค่ะคุณครูหนูมาแล้วค่ะเข้าแถวร้องเพลงชาติไทยออกกำลังกายยืดแขนเหยียดขา เจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดีชวนกันระบายสีศิลปะหันษาเล่นสนุกกลางแจ้งตอนสายเล่นทรายปีนตะข่ายไม้ลื่อนชิงช้าใกล้เที่ยงร้างมือสะอาดสะอา้านกินข้าวกลางวันอ้ำอะไรดีจ้าเสร็จแล้วล้างหน้าแปลงฟันเปลี่ยนชุดนอนสีหวานประแป้งเต็มหน้า นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครูครูขาพวกหนูอยากฟังนิทานหานษาคุณครูใจดีเล่านิทานเรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้าได้ฟังนิทานแสนสุขใจก้งกิ้งหลับสบายสายลมพัดมาตื่นนอนตอนใกล้บ่ายคอยเก็บที่นอนเรียบร้อยผัดเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณครูเปิดเพลงแสนสนุกกุงงกิ่งรีบลุกยักย้ายซ้ายขวาชวนเพื่อนๆมาเริงระบำร้องเล่นเต้นรำลาลาละลาเก็บของเต็มตัวกลับบ้านสนุกสนานทั้งวันกุงงกิ่งยิ้มร่าขึ้นรถยิ้มแย้มแ,มแจ่มใสโรงเรียนจ๋าบ๊ายบาย,บายพรุ่งนี้มาใหม่จ้า